สวัสดีค่ะพบกับอาจารย์ก้อยกันกวีกับการทำนายชะตาชีวิตของคนทั้ง 12 ราศีประจำเดือนเมษายน 2563 ค่ะ ซึ่งคลิปนี้เป็นของชาวราศีกุมนะคะ ชาวราศีกุมคือผู้ที่เกิด 13 กุมภาถึงวันที่ 13 มีนาค่ะ หรือมีลัคนาราศีกุมนะคะ ดูเรื่องการงาน การเงิน ความรัก และก็เรื่องสุขภาพกันค่ะ สำหรับการงานของชาวราศีกุมไพ่สามเหรียญนะคะ เดือนเมษายนการงานถึงแม้ว่าจะมีปัญหาเข้ามาเรื่อยๆ แต่ท่านก็สามารถที่จะแก้ไขจัดการกับปัญหานั้นได้ค่ะ แต่ก็ควรจะจัดการวางแผนอย่างระมัดระวังและก็รัดกุมรอบคอบ หากเปิดใจรับฟังความคิดเห็นของคนรอบข้างจะทำให้เกิดผลดีทำให้การทำงานของท่านมีความก้าวหน้า เดือนเมษายนนะคะ หากท่านขัดแย้งกับเพื่อนร่วมงาน ท่านจะกลับมาเข้าใจกัน และก็ร่วมมือในการทำงานมากขึ้นค่ะ การปรับเปลี่ยนการทำงานของท่านถือว่าเป็นการปรับเปลี่ยนในทิศทางที่ดีขึ้น หรือหากท่านจะเปลี่ยนแปลงโยกย้ายก็ต้องใจเย็นๆ หาโอกาสที่เหมาะสมนะคะ ในส่วนของการเงินของชาวราศีกุมค่ะไพ่สี่เหรียญนะคะ ชาวราศีกุมเดือนเมษายนท่านจะวางแผนการใช้จ่ายอย่างระมัดระวังมากขึ้นค่ะ ท่านใดที่ทำกิจการค้าขายนะคะ อยู่ในเกณฑ์ที่ดีค่ะ แต่ก็ยังไม่ควรลงทุนกับผู้ใดในระยะนี้นะคะ ความรักของคนมีคู่นะคะ7ไม้เท้า7ไม้เท้าชาวราศีกุมหากมีคู่ครองแล้ว เดือนเมษายนก็ต้องระมัดระวังความแปรปรวน ความโลเลบางทีถึงแม้ว่าเราจะแต่งงาน แต่ด้วยที่เราอาจจะพบเจอผู้คนมากมาย อาจจะทำให้จิตใจหวั่นไหวได้ อาจจะมีคนมาสนใจท่านนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยท่านจะต้องตั้งสติดีๆ ไม่งั้นจะเกิดปัญหากับคู่ครองได้ค่ะ สำหรับคนโสดนะคะไพ่หญิงแกร่งก็ยังครองโสดอยู่ค่ะ มีความสุขกับการทำงาน มีความสุขกับการช่วยเหลือญาติมิตร หรือมีความสุขกับครอบครัวนะคะ เป็นเสาหลักของครอบครัวค่ะ สำหรับสุขภาพของชาวราศีกุมนะคะไพ่จักรพรรดิจริงๆแล้วชาวราศีกุมอาจจะแข็งแรงดี แต่ตัวท่านเองเป็นห่วงทั้งตัวเองและก็คนรอบข้างทำให้วิตกกังวล บางทีก็กังวลในเรื่องของคนอื่นด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นจะต้องรักษาสุขภาพจิตให้ดีๆ ระวังอาหารการกินค่ะ อาหารเป็นพิษหรือกระเพาะ อาหาร มีปัญหาหรือท้องอืดท้องเฟ้อและที่สำคัญเรื่องของ ภูมิแพ้หรือเรื่องของโรคระบบทางเดินหายใจด้วยนะคะ เอาละค่ะวันนี้ก็ต้องขอบคุณมากๆค่ะที่เข้ามาชม หากท่านใดถูกใจช่วยกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการดูดวงกับอาจารย์ก้อยกันกวีในคลิปต่อไปด้วยค่ะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ